เออตั้งเลย เอ้ยชี้
วางโลโก้
กดไลค์กดแชร์หน่อย กดไลค์กดแชร์หน่อยลงกลุ่ม ครับ นี่จะเป็นการเตรียมไลฟ์สดนะครับ
ขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้ไหมครับทีมงานตรงนี้ ได้ไหมครับน้องริว
ได้ครับผมได้ครับ อ่า
ภาพเสียงชัดนะครับ นี่ทดลองทดลองนะครับภาพคมชัดนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจโตโยต้าบึงสามพันของเราด้วยนะครับ วันนี้โตโยต้าพาทัวร์ครับผมพบกันนะครับ กับครัววังโกโฮครับด้านหลังของผมนะครับศูนย์รวมอาหารป่านะครับอาหารตามสั่งต้มเลือดหมูครับวันนี้โตโยต้าบึงสามพันของเรานะครับก็มา ที่ร้านครัววังโกโฮนะครับร้านนี้ก็มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ ไว้คอยบริการให้กับลูกค้ามากมายเลยนะครับ โตโยต้าบึงสามพันของเรานะครับวันนี้เป็น แฮชแท็กโตโยต้าพาทัวร์ครับ แฮชแท็กโตโยต้าพาทัวร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ครับเราจะพาไปกินไปชมอะไรกันบ้างนะครับหลักๆเลยวันนี้น่าจะเป็นในส่วนของอาหารครับอาหารที่จะมาแนะนำนะครับให้กับ
อ่า
พี่น้องชาวอำเภอวิเชียรบุรีได้รู้จักกันนะครับกับครัววังโกโฮครับวันนี้นี่มีป้ายครับ
ได้ครับ
ใครที่เข้ามาทางอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ก็ตรงเข้ามา ทางสามแยกวิเชียรบุรีครับตรงเข้ามา เลี้ยวซ้ายนะครับจากตัวสามแยกเข้ามาในประมาณสักเจ็ดกิโลนะครับ ก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำวิเชียรบุรีก็จะพบกับ ครัววังกะโฮครับเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างครับว่าด้านในมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
อ่า ครับจะเพิ่มเสียงหน่อยนะครับพี่
ได้ครับ
พูดดังหน่อย <laughs> โอเคครับ
ครับผม นี่ครับเป็นด้านหน้าของตัวร้านนะครับก็มีป้ายมองเห็นชัดเจนครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ตรงข้ามฝั่งถนน นะครับตรงนี้ก็ มีในส่วนของป้าย ว่าร้านอยู่ตรงไหน ชัดเจนครับบอกบอกชัดเจนนะขออนุญาตเสียบไมค์สักครู่นะครับ ขออนุญาตใช้ไมค์ ได้ยินไหมครับทีมงาน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างกับครัววังกะโห้นะครับ โอ้อย่างแรกเห็นได้ชัดซุ้มส้มตำครับเห็นไหมฮะ จัดตกแต่งได้แบบสะอาดสะอ้านมากครับแล้วก็ป้ายหน้าร้านนะครับเมนูอาหารต่างๆนะครับสามารถเลือกชมได้นะครับเลือกที่จะสั่งได้เลยแล้วก็ร้านนี้รู้สึกว่าจะมีการรับทำข้าวกล่องให้ด้วยนะครับกับครัววังกะโห้เจ้าของร้านน่ารักใจดีมากครับไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยครับผม
เชิญด้านในเลยครับ
อ่ามาถึงด้านในนี่ครับพี่ โหกำลังยุ่งกันเลยครับเมนูอาหารต่าง
ครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ๆสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหตอนนี้เมนูอะไรกำลังจะไปเสิร์ฟครับเนี่ย
อันนี้น้ำพริกปลาทูที่ร้านเรา
โอ้ร้าน
ข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทูครับ
อ๋อร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อสิบสิบกว่าปีแล้ว
สิบสองปีเกือบจะสิบห้าปีแล้วครับผม
สิบสองปีอือ
ค่ะ
สองสิบสามปีนี่แหละครับผม
หือ สิบสองสิบสามปีแล้วเหรอครับ
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหหน้าตาเมนูอาหารต่างๆเนี่ยครับหมูกรอบ
ครับผม
ใช่
นี่ไข่ต้มครับ
อันนี้ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ เราจะใช้ไข่ต้ม แล้วก็กุนเชียงปลาทูค่ะ อันนี้ผัดฉ่าปลาทับทิม แล้วก็เมนูเด็ดก็จะมีปลาคัง
อ๋อ ปลาคังด้วย
ก็จะมี ค่ะมีเก้ง
อือหือ
มีกวาง มีนกกระจอกเทศ
ว้าวก็คืออาหารป่าแทบทุกชนิดเลย
มี ค่ะ
ครับ
โอ้
มีหลายอย่างค่ะ
โอ้โห
เลี้ยงด้วยฟาร์มครับอาหารป่ารับประกันได้ว่าถูกต้องตามกฎพรบครับผม
โอ้โห
ครับฟาร์มได้คุณภาพอย่างดีครับผม
ใช่ครับใช่ครับโอ้ใช้วัตถุดิบอย่างดีนะครับเข้ามาโอ้โหนี่ก็จะเห็นบรรยากาศแหละครับดูลูกค้านะครับแล้วก็บรรยากาศการทำอาหารต่างๆครับที่นี่เขามีมาตรฐานใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับ
ครับ ครับผม
โอเค มาดูทาง
เราเน้นความสะอาดนะคะ
ตอนนี้ความสะอาดใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะ ค้าเราจะเยอะทุกวัน
อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับที่ร้านของ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
อ๋อเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มด้วยใช่ครับ
ค่ะ
เมนูแนะนำ
เมนูแนะนำเหรอครับ
เมนูแนะนำจะมี หมูกรอบ
ครับปลาคังครับ
แล้วก็ปลาปลาคัง
ปลาคัง
ต้มยำ ต้มแซ่บ ผัดชา
อืม
ผัดพริกแกงได้หมดค่ะ
ได้หมดเลย อ๋อ
แล้วก็จะเน้นพวกอาหารป่า ลูกค้าเราจะชอบมาก
โอ้โหแล้วส่วนใหญ่พ่อครัวแม่ครัวเรานี่ ได้มาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ลูก ลูกทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วคนงานนี่เราจ้างมา
อ๋อ อ๋อ
เด็กเสิร์ฟล้างจานอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ลูกชายนั้นลูกสะใภ้เป็นกุ๊ก
<laughs>
กุ๊ก
กุ๊ก
มาจากเกาหลีเลยนะน่ะ
มาจากเกาหลีเลยครับโอ้โห
จ้าเขาเป็นกุ๊กอยู่เกาหลีมาหกปี เออ
<laughs> คุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้โห
เอาสัมภาษณ์คุณพ่อมั่งลูก
นี่ทักทายคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้บรรยากาศร้านโครงสร้างโอโถงครับเย็นสบาย
ครับอืม เย็นสบาย
ไม่อึดอัด
ลูกๆมาจากที่ไหนครับ
โอ้มาที่โตโยต้าบึงสามพันครับ
โอ้
โอ้โห
ดีๆครับดีๆ
แล้วถ้าใครอยากมาที่ร้านนี้แนะนำเส้นทางให้หน่อยได้ไหมครับคุณพ่อ
ได้ได้ครับถ้ามาจากบึงสามพันนะครับ ก็มาถึงสามแยกวิเชียรบุรีเลี้ยวซ้ายเข้ามาห้ากิโลครับ
อ๋อ
ถ้ามาจากอ่าสระบุรีหล่มสักก็ อ่าพอมาถึงพุเตยก็ประมาณสิบกิโลพอมาถึงสามแยก ที่ไก่ย่างเยอะๆนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาก็ประมาณห้ากิโลเหมือนกันนะครับ
โอ้ประมาณห้ากิโล
เอ่อถ้ามาจากซับบอนก็ มาตลาดวิเชียรบุรีแล้วก็ อ่าจาก ที่ว่าการอำเภอแค่หนึ่งกิโลครับที่ร้านนะครับ
อ๋อ
เอ่อเพราะว่าอยู่จาก ที่ว่าการอำเภอหนึ่งกิโลสถานีตำรวจเทศบาลเมืองอยู่ใกล้แล้วก็ สถานที่ที่อีกตรงหนึ่งคือบิ๊กซี
บิ๊กซีใช่ไหมครับ
ห่างจากบิ๊กซีประมาณห้าร้อยเมตรนะครับที่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าอย่างพ่อนี่ก็ใช้โตโยต้า
อ่า
อ่าสองคันด้วยเห็นไหม
โอ้โหใช่ไหมครับเดี๋ยว
อ่าคันนั้นก็แปดปีแล้ว
คันไหนครับ
คันนั้นคันเก่าแปดปีแล้วครับ
เอาลองลองลองไปพาไปชมหน่อยครับใช้คันไหนบ้างครับ
เอาไปชมเลยแปดปีแล้วยังเปี้ยเลยมามาลูกไปไปดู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 
<laughs>
เออไปดู
คันไหนคันไหนเป็นคันแรกครับคุณพ่อ
เออคันคันคันนี้คันแรกครับคันแรกของพ่อ
อ๋อ
เนี่ยแปดปีแล้วครับนี่คันนี้ครับ
อ๋อเป็นไฮลักซ์วีโก้
เออวีโก้คันนี้ครับแปดปีใช้มาแล้ว
โห เป็นคันแรกเลยใช่ไหมครับ
อ่ายังยางเปลี่ยนไป อ่าเที่ยวหนึ่งแล้วยางอื่นยังแอร์เออยังไม่ได้ซ่อมอะไรสักอย่างลูก
อ๋อ
เออการขับขี่ อ่าดีทุกอย่าง
ใช่ครับ
ไม่มีไปกับโตโยต้าโตโยต้าพาทัวร์
ครับ
อ่าโตโยต้าพาเที่ยว
อืม
ไม่มีปัญหาตลอดเส้นทางรับประกันได้พ่อใช้มาแล้วลูกแปดปีแล้วคันเนี้ย
<laughs> โอ้โหเห็นไหมครับ
เนี่ยคันนั้นคันใหม่คันใหม่เออคันยืนยันเออ
คุณพ่อยืนยัน อ่า ยืนยันใช้คันแรกมาถึงแปดปีแล้วครับ
เออ เออแปดปียังไม่ได้ซ่อมอะไรแอร์เออยังเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแต่ยางลูก
อ๋อ
เบรกเบือกยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่เข้าศูนย์บริการที่ไหนคุณพ่อ
แสน ก็บางทีถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องบางทีก็ทำเองมั่ง
อ่า
ก็ให้ลูกๆหลานที่เขาเป็นช่างเขามาเขาก็ทำเองมั่ง
ใช่แล้วได้ใช้ที่ศูนย์บริการบึงสัมพันธ์ไหมครับ
ก็ก็เคยไปครับก็เคยไปใหม่ๆก็เคยไปอยู่
โอ้ โอ้ก็คือคันนี้แปดปีแล้ว
แต่ ครับ
ผมใช้มาแปดปีแล้ว
ครับ
ติด
ดีครับดีเคยไปที่ที่บึงสามพันนะพ่อไปแต่บริการอ่าดี โอ้โหโดยเฉพาะสาวสวยๆที่ที่เป็นเซลล์เนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมสุดยอดจริงๆไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายลูกลูกๆที่มาหาพ่อทุกคนเนี่ยประทับใจมากที่สุดเลย
สุดยอดเลยครับ อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยทั้งอะไรทั้งอะไรถือว่าถือว่าใช้ได้ลูกผ่านผ่านผ่าน
แสดงว่าคันแรกเนี่ยมีการบริการหลังการขายที่ดี
ดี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 
ก็เลยกำเนิดเป็นคันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งคัน
เป็นเดี๋ยวเป็นคันเป็นคันใหม่ก็มาเนี่ย
อ่าลองไปชมคุณพ่อลองไปชม
อ่าคันใหม่เอาเอาคันใหม่โชว์สิ
คันที่สาม คันที่สามแล้วนะลูก
เออคันคันใหม่คันใหม่คัน
อ๋อคันนี้เหรอครับ
ค่ะเรา
ใหม่
ไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
ขายไปคันนึงแล้วก็เรา
คันนี้คันคัน
อ๋
ออกใหม่อีก
ใหม่นี่
อ
กี่ปีแล้วคันเนี่ย
ปีที่แล้วนี่เอง
ปี
อ่ะ
ปีสามเดือนครับผม
อ่ะเดี๋ยวดู
ครับครับ
นี่คุณพี่เป็นคนใช้ใช้
ครับ
เออเป็นคนที่
งานเองขอ
ครับใช่
คนใช้
อนุญาตครับ
วีโว่ฮะ
เออ
นี่สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คุณพี่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นทั้งเป็นทั้งเชฟด้วย
ครับ
เพราะว่า
เออไม่ใช่
เวลาส่งข้าวส่งแกงหม้อนะครับ
นี่ครับ
ช่วงล่างดีมากครับไม่งั้นถ้าใช้
เอาเอา เอาผ้าแรกได้ผ้าแรกได้เออ
ช่วงล่างไม่ดีนะครับ เดี๋ยว แกงหกครับใช้ได้ครับเวลาเร็วเวลาอะไรใช้ได้ครับ speed ขับดีมากครับไปเที่ยวก็ขึ้นเขาไปมาหลายที่แล้วครับภูกระดึงเขาค้อ
ใช่ครับ โอ้ อัตราการเร่งเป็นไงครับตอบโจทย์
ครับเชียงคานโอ้ ดีเลยครับ
ดีเลยใช่ไหมครับ
ครับครับใช้แค่อีโคก็พอแล้วครับผม
คือ โอ้โหเหลือเฟือขนาดนั้นเลยครับ
<laughs> ครับครับเหลือเฟือครับผม
คันนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีสองเดือนครับผมไม่มีปัญหาเลยครับ
ไม่มีโอ้โหแล้วก็เข้าไปใช้ศูนย์บริการที่บึงสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ ครับครับครับใช้บริการศูนย์แล้วก็เฉพาะเซลล์ที่ขายรถให้ครับ อ่าเซลล์ติ๊กนะครับขอบคุณมากนะครับที่ support ดีมากครับผม
โอ
ครับครับ
้
ครับอ่าใช้ได้ครับ
ได้
ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า ทะเบียนรถหรือว่าอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ครับสอบถามได้ตลอดครับผม
เป็นการบริการหลังการขายทุกอย่าง
ครับ ครับครับดีครับผม
โอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่ลูกค้านะครับ
ครับผม
คอยอ่า request แล้วก็รีวิวให้กับเรานะครับ ก็วันนี้มีอาหาร
ครับมีอาหารแนะนำหลายหลายที่เลยครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ได้จัดเตรียมมาเรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยวพาพี่
เรามีอาหารที่เด็ดเลยครับ
พาผมไปชมหน่อยครับมีอะไรบ้าง
ครับครับเชิญเลยครับครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับ
นี่นะก็เป็นบรรยากาศ
เดี๋ยวแก๊สติดติดมอโต้ลุงเลย
โดยรวมของตัวร้านนะครับก็สังเกตได้ว่านะครับแม่ครัวจะไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมฮะ
พ่อผู้ใหญ่ ดูนะป้ายดูหันไปดูป้ายได้นนเออหัน
ครับเราวันนี้เราจะมาแนะนำครับเมนูทีเด็ดของครัวบางกะโฮนะครับ
<laughs> ครับผม
ครับที่เซลโตต้าได้มาเยี่ยมเยียนครับผม
เอาพี่เอาพี่ใจไปทางนู้นก็ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าอันนี้ไมค์ครับ
ครับ ครับ
โอเค โอ้โหวันนี้เมนูอาหารมีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลย
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างที่นี่ดูดิ
อ่า
ว้าว
ครับ
โอ้
เมนูแนะนำนะครับ
ก็สวัสดีคนดูทั้งสี่สิบห้าท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่ครัววังกะโฮวันนี้เราอยู่กับคุณพี่อะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
พี่ลุงครับลุงวังกะโฮครับผม
อ่าอยู่กับพี่ลุงวังกะโฮเลยนะครับเป็นทั้งเชฟด้วยเป็นทั้งผู้บริหารร้านผู้จัดการร้าน
ครับ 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 ครับครับผมครับ
<laughs> ทั้งหมดเลยนะครับรวมอยู่กับพี่ลุง
ครับ ครับ
คนเดียวเลยอ่าด้านหลังของผมก็คือพ่อผู้ใหญ่นะครับก็
ครับผม ครับ
มีคุณแม่ซ้ายมือ
อันนี้คุณแม่ครับคุณแม่สวัสดีครับ
ครับ ครับ
อ๋อวันนี้ก็โตโยต้าบึงสัมพันธ์นะครับได้มาที่ครัววังกะโฮวันนี้ลูกค้าทั้งสามท่านนะครับโอ้ให้การต้อนรับของเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อบอุ่นมากๆวันนี้เมนูอาหารอย่างแรกที่พี่ลุงจะแนะนำผมเป็นตัวไหนก่อนดีครับ
ครับ ครับเป็นอ่าต้มยำปลาคังครับ
ว้าว
นี่ครับผมปลาคังตัวใหญ่เลยครับอ่า
ตัวนี้ ส่วนใหญ่ในปลาเราได้มาจากที่ไหนพี่
ได้มาจากอ่ากาญจนบุรีนะครับ
โอ้โห
อ่าครับเป็นการอ่าเป็นฟาร์มเลี้ยงปลาปลาคังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
อื
เลี้ยงน้ำไหลครับผม
มอ๋อเป็นเลี้ยงน้ำไหลด้วยก็คือผ่านเขาเรียกว่าแม่น้ำแคว
ครับ ครับผม ใช่ครับผมไม่ให้ไม่คือไม่ได้เป็นสระไม่ได้เป็นบ่อ
อ๋อ
เพราะ
อ่าเป็น
อืม
ว่า
เป็นแม่น้ำแม่น้ำครับ
ตระกูลปลาพวกนี้จะอยู่ที่น้ำไหลลูก
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะทำให้รสชาติไม่คาวครับผม
จะอยู่น้ำไหล
โอ้โห
ครับ
import มาจากกาญจนบุรีเลยโอ้โห
ครับผม
เมนูนี้ต้องเด็ดแน่นอนนะครับแล้วเมนูต่อไปอันนี้อันนี้คือ
ครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นแนะนำครับผมอันนี้นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำครับ
ว้าว
ครับ
โหหน้าตาน่ากินมากเลยครับดูนกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ
นี่ครับ ครับ
เลือกชิมเลยครับ
นะครับ
ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
ได้ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลยแล้วกันครับ
ครับครับมา
อืมปลาคังปลาคัง
ครับชิมดูครับว่า รสชาติเป็นยังไงครับผมครับผมครับ
ได้ครับได้ครับ
ลองปลาคังก่อน
อ่าอ่าปลาคังครับอ่านี่นี่ครับผมอ่าครับผม
ลองลองปลาคังก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับเอาเลยครับอืม
นี่ครับใครที่อยู่โชว์รูมนะครับยังไม่เคยมาหรือท่านผู้ที่เข้ามาชมในเพจโตโยต้าบึงสัมพันธ์นะครับวันนี้
ครับ
ผมมาชิมให้แล้วนะครับถึงที่เลยครับนี่ฮะเดี๋ยวรอชิมแบบเนื้อเน้นๆเลย
ครับ ครับ
เอาน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ที่ครัววังกะโห้ครับอันนี้เป็น
ครับปลาเราสดแน่นอนครับรับประกันได้ครับผมครับ
ต้มยำปลาคังครับ
ครับ
มาจากกาญจนบุรีเลย ผมก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าวันนึงผมจะต้องมารีวิวอาหารด้วย <laughs> นะฮะเดี๋ยวผมจะชิม
อืม
รสชาตินะครับ อืม
อืม ค่ะ
ร้อนครับ
โอ้โห เป็นไงครับเอลเป็นไงครับอืมรับประกันครับรับประกันรับประกันครับผม
อร่อยมากครับอร่อยอร่อยมากเลยพี่อร่อยมากเลยครับพี่ลุง โอ้โห
ครับครับ
แล้วหนังก็หนานะครับลายเส้นเนื้ออะไรต่างๆนี่ครบเลย
ครับ ครับ สดครับมามาเป็นๆเลยครับ
อือหือ
อืม ครับ ครับผมใช่ฮะ ปลาธรรมชาติหายากครับปลาคังครับ
เนี่ยครับตามเพจเลยใครมามาชิมได้ครับต้มยำปลาคังที่นี่เด็ดจริงครับทั้งคุณลูกค้าที่ยังกำลังรับชมอยู่นะครับทั้ง
ครับ ครับ ครับ
ผู้ติดตามเพจเราหลายๆท่านนะครับลูกค้าที่ออกรถไปกับเราเนี่ยครับ confirm จากพี่ลุงนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนาะ confirm ในส่วนของโตโยต้าบึงสัมพันธ์ของเราศูนย์บริการการบริการหลังการขายนะครับ ช่วงนี้ก็มีส่วนลดค่าอะไหล่เคมีภัณฑ์ด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปที่เมนูต่อไปครับพี่ลุง
ครับ เอานี่เลยครับแนะนำครับนกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำครับผม
นกกระจอกเทศนะครับโอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ช้อนกลางนะครับ
ครับ อ่ะนี่ครับผมอ่า เอาเลยฮะเอาเลยฮะเออ
นี่ฮะนกกระจอกเทศครับผัดพริกไทยดำครับ
ครับผม อ่า
โอ้โห นี่มาที่นี่แล้วผมนึกถึงใครรู้ไหมฮะที่โชว์รูมเรานึกถึงเซลล์ออฟคุณหมีครับ
อ่า
โอ้โหเซลล์ออฟนี่ชอบเมนูแบบ
ครับ
อาหารป่าอาหารแบบ
คนนี้เขาชอบทุกเมนู
เขาชอบทุกเมนูใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค
ป่านนี้คงยืนน้ำลายหก
อันนี้พี่ลุงเนื้อนกกระจอกเทศเราได้มาจากที่ไหนครับ
ฟาร์มเหมือนกันครับมาจากฟาร์มที่พิจิตร
อ๋อ
นกกระจอกเทศเนี่ยครับ
ที่พิจิตรเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นฟาร์มอ่าที่เลี้ยงอ่าโดยอ่าได้รับคุณภาพอย่างดีครับดูแลอย่างดีเป็นเนื้อฟาร์ม
อ๋อโอเค นี่ครับ
ครับผมส่วนนี้เป็นเนื้อน่องลายนะฮะนกกระจอกเทศ ครับ
อืม
ครับ
อร่อยมากพี่
ครับครับ
เนื้อไม่เหนียว
เนื้ออ่าใช่นุ่มครับ
รสชาติเข้มข้นครับ
ครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยครับอยู่ที่วิธีทำของเราสูตรของตามที่ร้านครัวบังกะโฮเลยครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วข้างๆกันเนี่ยครับ
ต่อไปครับเป็น หมูป่าครับเป็นหมูป่าสายพันธุ์แท้นะครับแต่ก็ยังเป็นฟาร์มอยู่อ่าแต่ว่าเป็นสายพันธุ์แท้ครับผม
อ๋อ โอ้โห
ครับผม
เป็นสายพันธุ์แท้เลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ที่มาจากกาญจนบุรีเหมือนกันฮะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับผม ครับไม่เหนียวครับหนังไม่เหนียวครับผม
วันนี้ก็มาจากกาญจนบุรีเหรอพี่
ใช่ครับผมเพราะเป็นแหล่ง
ใช่อาหารป่าทุกอย่างเราจะสั่งมาจากทางโน้น
ใช่
อ๋อก็คือวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากทางนู้นหมดเลย
ครับผม ครับเพราะว่า
อืม
สถานที่เขายังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังเลี้ยงที่ที่ ได้คุณภาพกว่ากว่าแถวบ้านเราครับครับ
อ๋ออ๋อผมนึกว่าบางที่เนี่ยใช้วัตถุดิบจากอ่าห้างใหญ่ๆอย่างแมคโครโลตัสอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ตอนนี้เรานำเข้ามาเลยใช่ไหมครับขออนุญาตชิมนะครับ
ครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับผม
อืม
ไม่เหนียวครับหนังหนังหนังกรุบครับพอดีครับผม
อืมได้ถึงรสชาติใครที่ชอบ
ครับผม
หมูป่าครับเมนูนี้ไม่ผิดหวังครับ
ครับ ครับ ครับ
หนังกรอบไม่เหนียวครับเนื้อเนื้อเนื้อตัวเนื้อเนี่ยก็นุ่ม
ครับ
โอ้โหแจ๋วเลยครับพี่
ครับต่อไปครับจะมาแนะนำข้ามมาทางนี้
ได้ครับ
นี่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 ทีเด็ดเลยครับนี่
วันนี้ผมชอบมาก
ป่า
ครับ
เลยครับ
อันนี้ผัดชาค่ะผัดชา
อ่านี่นะครับคุณลูกค้าโตโยต้าทุกท่านนะครับนี่ครับ
นี่ครับ
ทีเด็ดเลยครับของร้าน มาที่นี่ไม่สั่งไม่ได้นะครับ
ทีเด็ด เรียกว่าเป็น signature เลยก็ได้ครับ
ครับผม
นี่ครับตากล้องดูใกล้ๆครับ
ผัดฉ่าปลาคังครับผม
เป็นผัดฉ่าปลาคังครับ
นี่ครับ
ผมว่านะวันนี้ใครที่แบบ
ครับ
ช่วงกำลังจะเที่ยงเนี่ยต้องมีแบบถ้าเห็นรีวิวเราเที่ยงนี้รีบมานะครับรับลูกค้าไหวไหมครับถ้าเที่ยงนี้ลูกค้ามา
ครับ ครับแต่ถ้าช่วงเที่ยงเนี่ยบางทีต้องโทรมาจองครับผม
น้องโทรมาจอง
ครับไม่งั้นโต๊ะเต็มฮะครับผม
อื ม ใครที่อันนี้เรามีเพจ Facebook หรือว่าเพจอะไรไหม
มีครับติดตามได้ทางเฟซอ่าอ่าเฟซครัววังกะโฮแล้วก็เพจอ่าครัววังกะโฮครับผม
อ๋อ
ครับครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับสอง แปด เก้า สี่ สอง แปด แปดนะครับ
โอ้โหโทรมาสั่งพี่ลุงได้เลย
ย้ำนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด เก้า สี่ สอง แปด แปดนะครับผม
ได้ครับได้แจ๋วเลยครับ
ครับผม ครับ
อยู่สีเทพอยู่สีเทพเขาจะโทรมาสั่ง
นี่ครับ
อืม
ก่อนพวกลูกค้าเรา
อ๋อ
ครับ
อยู่สีเทพเยอะ
ครับ
ลูกค้าอยู่สีเทพเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
อืมแจ๋วเลยครับ ร้านปิดกี่โมงนะครับคุณแม่
หนึ่งทุ่มค่ะ
บางทีก็ห้าโมงหกโมงถึงทุ่มนั่นแหละครับผมครับ
โอ้โหถึงทุ่มเลย
ครับ
จ้ะ
นี่ครับ
แต่เราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะฮะเซลล์ชิมไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
อืม
อาหารป่าเรายังมีอีกมากมายนะครับมีเก้ง มีกวางนะครับมีจระเข้นะครับมีตะภาพ อาหารเมนูป่าทุกอย่างนะครับผ่านมาจาก ฟาร์มนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผม
อืม
ตำส้มมี
ครับ ครับต่อไปนะครับข้ามมาทางนี้นะครับ
เอออย่าง
ครับผม
ส้มตำครับ
อย่างผักเนี่ยแถมลูกนี่เป็นผักที่
อ่า
อ่ะแต่คุณพ่อบอกว่าแถม
แถมในของร้านเนี่ย
ครับ
นะครับชุดชุดน้ำพริก
แถมเออ
ถ้า
กะปิ
ครับถ้าถ้ามา
มากินข้าวทุกอย่างแถมเป็นของแถมไป
บอกว่ามาจากโตโยต้า
ครับถ้ามาจาก
แถมแถม
Signature
ครับ
ทุกท่านที่มาครับเป็นน้ำพริกผักเรา
ครับผม ไม่ว่าจะมาสั่งข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวนะฮะส่วนมากสั่งข้าวนะครับคนเดียวก็แถมครับหนึ่งชุดครับน้ำพริกกะปิผัก
ก็คือง่ายๆแล้วผมมาสั่งข้าวผัดไข่วันนี้จานเดียว
ครับ ครับก็ได้ทานน้ำพริกกะปิเหมือนกันครับ
ได้ทานน้ำพริกกะปิชุดนี้ด้วยโอ้โห
ครับครับ ครับผม ครับ
วันหลังเดี๋ยวเรามาสั่งแต่
ถ้า
ครับ
ข้าวเปล่ากัน
ถ้าเป็นวันพุธเนี่ยจะมีของหวาน
อ๋อ
ฟรีครับแจกฟรีทุกท่านนะครับคนละหนึ่งถ้วยครับผม
เอ่อฟรี เอ่อวันพุธเนี่ยเป็นเฉพาะวันพุธจะมีของหวาน
ครับ ครับผม
อืมมีเป็นของหวานฟรี
เอ่อวันพุธเนี่ย หวานกันแล้วแต่จะเป็นบวชชีกล้วยเป็นถั่วดำถั่วเขียว
ครับ ครับ
อ๋อ
อืม
อันนั้นส้มตำตำป่าค่ะ
อาหาร ก็เป็นของหวานนะลูกอาจจะเปลี่ยนไปหลายอย่าง
โอเค อันนี้เมนูนี้แหละครับพี่ลุง
อันนี้ตำป่าครับผม
ตำป่า
ครับผมนี่เซลลครับอ่า
โอ้โห
ไม่ถึงอ่า
ให้ชิมหน่อย
อ่าครับชิมครับครับเอาเลยฮะเอาเลยฮะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ โอ้โหนี่นะครับตำป่าครับ
ขายดีมากครับนี่ฮะเมนูนี้
เที่ยงนี้ใครยังไม่รู้จะสั่งที่ไหนครับ
คน ครับ แซ่บมากครับนี่ฮะ
มาสั่งได้ที่ครัววังโกโฮเลยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับเอาเลยฮะ
ค่ะ
วันนี้กินคนเดียวน่าจะ
<laughs>
ทั้งหมดนี่ก็คงตัวแตกอะครับ
ครับอืม ตากล้องมองหน้าแล้ว <laughs> ครับครับ
น้ำลายสอแล้วใช่ไหมลูก
อืม ครับ
ผมสังเกตได้ว่าแต่ละเมนูเนี่ย
ครับ
จะมีเอกลักษณ์
ครับ
ของรสชาติไม่เหมือนกัน
ใช่ฮะ
เด็ดครับเด็ดครับตัวตำก็เด็ด
ครับปลาร้านี่เราเราเราต้มเองนะครับเราต้มเองนะฮะด้วย
ทำสุกทุกอย่าง
สูตรทุกอย่างนะครับของครัววังกะโฮผ่านการทำความสะอาดอย่างดีนะครับปลาร้าต้ม
อืม
ด้วยความร้อนอย่างเต็มที่ครับผมสะอาดปลาร้าก็ทำเองด้วยครับ
โอ้โห คือพี่ลุงทำเอง พี่ลุงทำเองเลย
ครับผมต้มเองครับผม
ปลาร้านะแม่ทำเอง
แล้วเนี่ย
ต่อไปนะครับ
ปลาร้าแม่ทำเอง
ใช่
เออแม่ทำปลาร้าเองด้วยฮะ
อันนี้แม่ present มา
ใช่
อ่า
ผมรู้
อันนี้
ครับนี่
อันนี้คืออะไรนะคุณแม่
อันนี้ตำกระโพด
กุ้งสดครับผม
กุ้งสดค่ะ
ตำข้าวโพดกุ้งสดนะครับนี่
ครับ มาแล้วต้อง
จ้า
โอ้โห
สั่งเลยครับที่นี่ครับ
มาพลาดไม่ได้
ลูกลูกค้าเราจะพลาดไม่ได้ลูกอาหาร
ครับ กุ้งนี้เราลวกให้สุกก่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
ครับผม
ให้เซลล์ชิมไปเลย
ผ่าน
เออ
การพาสเจอร์ไรส์มาแล้วเรียบร้อย
ครับผมสุกรับประทานได้เลยครับผม
ปรุงสุก
ครับ
นะครับ นี่ฮะโอ้โหหน้าตาสีสันใครที่นะครับ
อืม ครับ
ไม่ไม่ทานปลาร้านะครับ
ใช่ครับ
ก็สามารถ
อ๋อ
เนี่ยครับสั่งเมนูนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
อ่า
ตำข้าวโพดกุ้ง
สดครับผม
ตำข้าวโพดกุ้งสดครับแต่กุ้งเราลวกลวกให้นะครับ
ครับผม ครับ
ลวกจ้ะ
ลวกให้
อันนี้แบบไม่ไม่คนที่ไม่ชอบทานปลาร้าครับผม อ่า
โอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ท่านใดเข้ามาดูแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจโตโยต้าบึงสามพันครับวันนี้โอ้ยเรามาที่ครัววังกะโฮครับ
ครับ
มาพบกับพี่ลุงนะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับซึ่งเป็น
ครับ
ครอบครัวโตโยต้าด้วย
ใช่ครับใช้มาหลายปีครับ
ใช้โตโยต้ามาหลายปีแล้ว
ครับตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกแล้วครับผม
หลายคันแล้วลูกหลายคันแล้ว
ห้ามนอกใจนะครับ
ครับ ครับผมเออรับประกันได้ครับ
แม่เปลี่ยนไปหลายคันแล้วนะโตโยต้า
อ๋อ
ใช้หมดเลยครับทั้งพี่เขยพี่สาวก็โตโยต้าทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อก็คือส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นใน
ครับ
โตโย
แบรนด์โตโยต้า
ครับ
ต้า
ทั้งหมด
ใช่ครับผม
อืม
ของลูกสาวคนโตก็โตโยต้าสองคันเลย
อืม ครับ
อือหือ
ครับ
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยไหมลูก
กุ้งสดครับไม่ต้องกลัวครับ
อันนี้เด็ดครับ กุ้งแบบลวกกำลังพอดีเลย
ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
ครับ
อืม
จ้ะ
แล้วตัวนี้ครับ
อันนี้คือนี่ครับ พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เมนูที่ แทบจะขายดีที่สุดในร้านก็ได้ครับข้าวผัดน้ำพริกปลาทูครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ห้าสิบบาทเองครับชุดนี้ครับ
สาวๆในออฟฟิศครับใครอยากทานนะครับที่โตโยต้าบึงสามพันนะ
ครับ ครับผม ครับ
เปิดรับออเดอร์นะครับ
ครับ
โทรสั่งได้นะฮะโทรสั่งได้
ครับมีนานะครับอบอกข่าวดีกับคุณลูกค้าที่ว่า โทรสั่งหรือว่ามาทานที่ร้านไม่ได้มีเดือนมีนาอาจจะมีฟู้ดแพนด้าวิ่งครับอ่ามีนาครับมีนา
อ๋อมีฟู้ดจะมีฟู้ดแพนด้าให้ด้วยฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่ลุง
ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับครัววังกะโฮนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับสอง แปด เก้า สี่ สอง แปด แปดนะครับ
ได้ครับ
ตั้งอยู่บ้านห้วยชันนะครับเลยบิ๊กซีมาหน่อยครับแถวบิ๊กซีวิเชียรนะครับผม ครับ
อืมอันนี้ครับต่อไปเมนู
ข้าวอ่าข้าวผัดต้มยำทะเลครับผม
โอ้โห
นี่เมนูนี้ก็ทีเด็ดครับผม
อันนี้ ถ้าใครชอบความ
อันนี้ก็ขายดีมากเลยนะ
ครับ
ดุเดือดเผ็ดร้อนครับ
ครับผม
ข้าวผัดต้มยำทะเลจี๊ด
จัด ครับ
อ่า
จ๊าดแน่นอนหน้าตาน่าทานมากครับ
ครับผม ครับผม
ให้ชิมก่อนให้เซลล์ชิมก่อน
โอ้ โหเดี๋ยวขออนุญาตชิม
เอาเลยครับเอาเลยครับอืม
เอาทีละเมนูแล้วกันนะครับเอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับผม ครับผม
ข้าวผัด น้ำพริก
กะปิปลาทูครับผม
กะปิปลาทู
ครับผม
นะครับ
ครับ
ผมต้องชิมทุกเมนูเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เสร็จผมแน่นอนวันนี้
<laughs>
ใจเย็นนะครับทีมงานขออนุญาตชิม
ครับ
ทีละอย่างนะครับ โหทีมงานเรานั่งรับลาย
ครับ ครับ
สอกันหมดแล้วครับ
ครับอาหารเรามีเยอะครับถ้าจะทำมาหมด
อันนี้คือยัง
โต๊ะไม่ไม่พอแน่ครับผม
ใช่ครับอันนี้คือยังไม่หมดเนาะเป็นเมนูแนะนำเป็นเมนูแนะนำ
ยังไม่หมดครับยังมีครับผมเป็นยังยังเป็นเมนูที่มาแล้วต้องสั่งอะครับครับครับ
ใช่ครับ อือหือ
ครับ
คือรสชาตินี่ถึง
ต้องใส่กุนเชียงใส่
ครับ
ถึงเครื่องมาก
ไข่
เออครับผม
ปลาทูด้วยมันจะเข้า
ครับ
อืม
กัน
แล้วก็ปลาทูทานอ่ามีเครื่องเคียงครับผมมีแตงกวามีถั่วครับผมมีไข่ต้มอันนี้คือ
ต้องกินคู่กันทั้งหมดอืม ได้ครับอัน อันนี้ ข้าวผัด
อ่าต้มยำ
ข้าวผัดต้มยำ
ต้มยำทะเล
ทะเลครับผม
โอ้โห
อ่านี่ทีเด็ดเลยครับเนี่ยอร่อย
ทีเด็ดเลยนะครับ
ครับ
หน้าตาน่าทานทุกเมนูครับ
ครับ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังแต่ส่วนใหญ่
ไม่รับประกันได้ครับผม
ส่วนใหญ่ที่ผมมาก็จะสั่งเป็นแบบอาหารจานเดียวตำปลา
ครับ ครับ
ต้มเลือดหมูก็ที่นี่ที่นี่ก็เด็ดนะครับโอ้โห
ครับ ครับต้มเลือดหมูก็มีครับผม
ถ้วยแบบ ให้แบบของเยอะมากครับ
ครับผม
คนเดียวนี่แทบจะไม่หมดเลย อือหือ
ใช่นี่ครับอืม
จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละเมนูจริงๆครับ
ใช่ครับอืม
อันนี้ถือว่าสุดยอดครับเพราะว่าเราใช้วัตถุวัตถุดิบที่ดีด้วย
ครับ ครับเพราะว่า
เนาะรสชาติอาหารมันเลย
ครับแล้วก็มีหลายอย่างแล้วครับมีตามตามสั่งที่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 คุณลูกค้าชอบครับยังมีอีกตั้งหลายอย่างครับหลายเมนูครับ
อืม อืม
ถ้าอย่าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำออกอ่า
อย่างผักบุ้งนาเงี้ยลูกผักทุกอย่างที่เราจะเอามาใส่จานเราต้องแช่น้ำแช่น้ำให้ดีให้ดีก่อน
ครับ
เออ
อ๋อ
เรื่องสะอาดนี่มาที่หนึ่งครับผมไม่ต้องกลัวฮะ
ผักที่เออ อืมเรื่องเออเรื่องสะอาดผัก
อืม อ๋อคอมเมนต์เหรอครับที่ไหนครับเนี่ยมีคนถามว่าที่ไหนครับว่างั้นที่ไหนคะ อ่าที่ครัววังกะโฮครับที่ครัววังกะโฮ
ครับ
บ้านห้วยชัน
บ้านห้วยชันครับ
ครับ
ตำบลสับประดู
เลยบิ๊กซีมาประมาณ
หมู่สี่
แปดร้อยเมตรครับผมอยู่ซ้ายมือครับมีป้ายเลยครับผมครับผมครับผม
แปดร้อยเมตรอยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือครับ โอ้โห
ครับ
มีบอกหิวเลยแต่ละคนครับ
ครับ
ร้านนี้อร่อยจริงค่ะนี่น่ากินมากเลยโอ้โหขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์
<laughs> ครับ ครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่ต้องมาลองครับต้องมาลองร้านนี้อร่อยจริงเด็ดจริงเมนูอาหารวัตถุดิบทุกอย่างมีคุณภาพหมดเลยครับ
ครับครับครับ ครับ ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครอบครัวของครอบครัววังโกโฮเนี่ยอบอุ่นด้วยนะครับเป็นครอบครัวโตโยต้าของเราด้วยใช้รถ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้โหโตโยต้า
ใช้รถนี่ต้องใช้รถที่ปลอดภัยครับผมเลือกแล้วฮะที่ใช้โตโยต้าครับดีครับครับ
ทั้งหมดเลย ใช่ไหมฮะ ทำไมทำไมถึงเลือกใช้โตโยต้าครับ
คือ ขับสะดวกสบายต้นจัดดีครับ
ต้นจัดดี
ครับถึงดีครับ
บบริการหลังการขายก็
ศูนย์บริการอะไหล่เป็น
ครับ
ดีลูก
ยังไงบ้างครับ
ผม
เออบริบริการ
หาง่าย
ครับหาง่ายและอีกอย่างหนึ่งก็เซลล์
หลังการขายก็ดี
การบำรุงรักษา
ก็ครับ support เราดีมากพี่ปัญหานู้นปัญหานี้เขาจะโทรมาถามว่ามีปัญหาอะไรไหมตลอดนะครับผม
อ๋อคือสามารถขจัดข้อข้องใจกับพี่ลุงได้เพราะว่า
ได้ครับครับครับผม
เราทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว
ครับ
ถึงเวลาเราใช้ยานพาหนะไปพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ครับ ครับผม
ก็ต้องมีความมั่นใจ
ปลอดภัยด้วยครับผมครับผมใช่ครับผม
ปลอดภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไงฝากครัววังโกโฮนะครับไว้กับ
ครับ
อ้อมกอดอ้อมใจของพี่น้องนะครับที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับแล้วก็ฝากเพจโตโยต้าเพชรบูรณ์สาขาบึงสามพันด้วยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สาม สอง หก แปด ศูนย์ถึงสองนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝั่งบริการหรือฝั่งขายนะครับ ผลิตภัณฑ์รถยนต์ใหม่ทุกรุ่นทุกแบบครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ลุงแล้วก็ คุณพ่อกับคุณแม่ครับสำหรับครัววังกะโฮครับฝากหมายเลขโทรศัพท์อีกรอบครับพี่ลุง
ครับ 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 ครัววังกะโฮนะครับศูนย์เก้าหนึ่งนะครับสองแปดเก้าสี่สองแปดแปดนะครับ
อ่า
ครับผม ช่องทางมา สามแยกวิเชียรครับเลี้ยวเข้าในอำเภอวิเชียรนะครับก่อนถึงข้ามสะพานแม่น้ำป่าสักแปดร้อยเมตรครับผม
มา
อืม
อยู่ซ้ายมือนะครับ
ไม่ถูกก็โทรมาก็ได้
เฟซครับติดต่อติดตามทาง
<laughs>
Facebook แล้วก็ เพจของครัววังกะโฮด้วยนะครับพิมพ์ขึ้นว่าครัววังกะโฮขึ้นเลยครับผม
โอเค
ครับผมครับ
ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับโตโยต้าเพชรบูรณ์สาขาบึงสัมพันธ์นะครับเปิด อี พี พิเศษครับเป็นโตโยต้าพาทัวร์นะครับวันนี้ได้มาที่ครัววังกะโฮเป็นที่แรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของร้านครัววังกะโฮนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจโตโยต้าบึงสัมพันธ์ครับอย่าลืมครับ Facebook นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็มีขึ้นที่หน้าจอให้กับคนที่สนใจนะครับทั้ง
ครับ ครับ
ตัวผลิตภัณฑ์รถใหม่แล้วก็ศูนย์บริการต่างๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครัววังกะโฮมากๆนะครับครั้งหน้าเราจะไปไหนต้องมาลุ้นกันครับวันเสาร์หน้านะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ เนาะก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงเราจะไปที่ไหนกันนะครับฝากติดตามเพจโตโยต้าบึงสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับโตโยต้าและครัววังกะโฮด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตกินอาหารให้หมดนี่เลยนะครับผม
ครับ